สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราแวะซื้อทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ทุเรียนศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะโหเยอะมากๆเลย โลละ170 บาท170เท่าไหร่อ่ะ170นะคะเมื่อกี้เราซื้อไปละ1ลูกนะคะ หมดกระเป๋าเลยค่ะ ซื้อทุเรียนลูกเดียว <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษเดี๋ยวคุณอีทลองชิม คุณอีทลองชิมเนื้อสิคะว่าโอเคหรือเปล่าคุณอีทชิมสิ นี่ไงเอามาโชว์หนึ่งลูก เอามาโชว์หนึ่งลอน ตัวใครจะซื้อ เดี๋ยวเราจะขนไปขาย <laughs> นี่เรา ขนไปขาย โอ้โห ได้เยอะด้วยนะชิมดิตัวเองชิมดิ
ถ้าไม่หวานเอาคืนได้นะ ไม่หวานเอาคืนได้
ไม่หวานแล้วคืนได้
เดี๋ยวเป็นเบาหวานขึ้นเลยนะหวานแห้งกว่าจะว่า
เป็นยังไงบ้างทุเรียนภูเขาไฟ
เนี่ยกินเมื่อครับกันว่าแซ่บเอาขึ้นได้เลย
ของคุณอีท ของเขา โอ้โห อร่อยใช่ไหมเนื้อเป็นไงบ้าง แตกต่างจากที่เรากินไหม
แตกต่างอ่ะ
แตกต่างจากที่เรากินไหมของที่อื่น โอเคเลยนะ อ๋อ
หมอนทองศรีสะเกษ
หมอนทองศรีสะเกษ เดี๋ยวนะ นี่นะคะเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนเมื่อกี้เราเลือกไปแล้ว เนี่ยค่ะบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ